สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะซึ่งเราก็ยังอยู่กับหมวดเพลงกันดั้มอยู่นะครับโดยเพลงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเพลงที่ แฟนกันดั้มนะครับหรือใครที่ดูกันดั้มเนี่ยเห็นรูปปกก็อาจจะเดาเพลงออกแล้วแต่สำหรับใครที่ไม่เคยดูกันดั้มเลยเนี่ยแต่ว่าดูอนิเมะเก่าๆหรือว่าเริ่มดูอนิเมะมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันแปด ขึ้นไปนะครับก็น่าจะคุ้นๆกับเพลงนี้ผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันก็ค่อนข้างดังพอสมควรนะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยผมก็ไม่ดูกันดั้มแต่ก็ยังได้ยินผ่านๆหูมาเหมือนกันแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะ ไปลองฟังแล้วชอบเลยทีเดียวนะครับกับเพลง อี ดี ที่มีชื่อว่า Trust You นะครับโดยยูนะอิโตะซึ่ง เป็นเพลงประกอบอนิเมะ Mobile Suit Gundam นะครับภาค Double O ในซีซั่นที่สองนะครับคือเขาแบ่งเป็นสองซีซั่นนะครับซีซั่นละยี่สิบห้าตอนนั่นเอง คือเพลงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผม ฟังแล้วผมรู้สึกเพลงมันดูมีความโรแมนติกดีพอสมควรเลยนะครับมันค่อนข้างจะโรแมนติกมากเลยแหละคือ ผมฟังแล้วแบบโอ้โหมันดูเป็นเพลงรักที่ แน่นอนพอพอ คนไม่ดูกันดั้มเนาะภาพในหัวของกันดั้มมันก็เป็นแนวหุ่นยนต์ต่อสู้กันนะแต่ว่าเพลงปิดมันแบบโหโรแมนติกมากเลยอะ ซึ่งท่อนที่ผมชอบที่สุดแน่นอนก็คงหนีไม่พ้นท่อนฮุกเนาะที่เขาร้องว่า I love you นะครับ I trust you ซึ่ง มันก็เป็น simple word ง่ายๆเนาะที่แปลว่าเออฉันรักเธอฉันเชื่อใจเธอซึ่งมันดูเป็นคำที่ง่ายๆแต่ว่ามันก็ดูมีพลังพอสมควรเลยนะครับยิ่งอยู่กับเพลงนี้ด้วยแล้วเนี่ยโหผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่โรแมนติกดีเหมือนกันนะครับจนรู้สึกว่าเออ ด้วยอาอายุของอนิเมะเรื่องนี้แล้วด้วยเนี่ยผมคิดว่าแฟนๆกันดั้มที่ดูมาหลายๆคนน่าจะ เออก็เริ่มจะมีอายุกันบ้างแล้วผมก็เลยสงสัยว่าเออมันมีใครที่แบบเป็นแฟนกันดั้มไหมแล้วแบบว่าคนรักก็เออชอบกันดั้มเหมือนกันเงี้ย มีใครแบบว่าเอาเพลงแบบ Trust You ไปเปิดในงานแต่งไหม <laughs> ผมสงสัยมากเลยนะ มีไหมมีก็บอกกันได้นะแล้วก็เนื้อหานะครับคำแปลเนี่ยผมสงสัยผมก็เลยไปลองหาคำแปลก่อนเริ่มผมรู้สึกว่า ท่อนแรกๆมันอาจจะดู ยังไงดีมันดู แซดๆไปสักหน่อยแต่ว่าเออท่อนท้ายๆมันก็เออดูโรแมนติกดีเหมือนกันนะครับ ก็ ด้วยความที่เป็นเพลงที่ชอบ <laughs> ก็เลยอาจจะพูดเยอะไปสักนิดหนึ่งนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับเพลง Trust You แล้วก็กันดั้มภาค Double O ด้วยนะครับครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลง กันดั้มจากกันดั้มภาคไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ